สวัสดีครับ วันนี้เรามากินข้าวเช้ากันดีกว่า วันนี้จะมีลวกจิ้มปลากระพงนะครับ ปลากระพงตัวใหญ่ๆเลยวันนี้ ชิ้นใหญ่ๆเลย นี่เป็นเนื้อปลากระพง สดๆเลยนะครับ อืม นุ่มมาก สำหรับปลากระพงตัวนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้อยพี่ออยนะครับ จากช่องตกปลาพาเที่ยวชิวๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุน ส่งปลากระพงตัวนี้มาให้เรากินนะครับ อืม อืม นี่ก็ต้มหัวปลากระพง ตัวใหญ่ๆเลย อืม อืม รสชาติ ดีเลย ดูเนื้อ ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อนะ อืม อืม หั่น หั่นเนื้อหนาๆ อืมอร่อยว่ะ อืม ดูชิ้นนี้นะครับ ชิ้นมันหนาชิ้นใหญ่เลย ลวกเอาพอสุก กินกับข้าวดีกว่า ก็จะได้รสชาติ นี่
นอนดีกว่า
มาพี่น้องมา
เออนอนดีกว่าแน่ เรื่องไหนมันก็ไม่ได้ดูรู้เรื่องอะไรลูก
อืม
ไปมาลุงมานอนดูลุงนี่มาเร็ว มา
อืม
มานอนดูกับลุงนี่มา
อร่อย
ถือโทรศัพท์มานอนดูลุงมา
เนื้อไม่คาวด้วย
ถือมาดิมา มานอนดู
อืม
อะไรอ่ะ
อืมน้ำซุป
นี่อะไร
กำลังดีเลย เปรี้ยวนิดนิด
รถไฟ
เค็มหน่อยๆ อืม เข้าท่าเข้าท่าหอมหอมหอม
นี่ตัวอะไร
มา ลองชิ้นใหญ่ๆกันดูดิ อืม อืม
นี่ตัวอะไร อ๋อ
มา ชิ้นใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
กินท้ายยังไง
อืม
ฮะ แล้วลูกก็กินยางตายหัวขยักหน้าเนี่ย
อร่อย นุ่ม อืม
เฮ้ยนี่อะไร
อืม อร่อยอร่อย มาเนี่ย ดูน้ำจิ้มดูน้ำจิ้ม อืม
นี่อะไร ไก่ เออไก่
อร่อย
รถไฟ ตัวอะไรอ่ะ
ตามด้วยน้ำซุป
นี่ตัวอะไร แกะ
วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ วันนี้เราไม่ขายโรตีครับ
แกะ
เราก็เลยมีเวลาทำกับข้าวกิน
แกะหมู
ต้องขอขอบคุณพี่น้อยพี่ออยอีกครั้งนะครับ จากช่อง
วัว
ตกปลาพาเที่ยวชิวๆที่ได้นำปลาตัวใหญ่ๆปลากระพงตัวใหญ่ๆมาให้เรากินนะครับ
นี่อะไร หมา มาดิ
มา ชิ้นนี้กันเลยทีเดียว ชิ้นใหญ่อะพี่น้อง ใหญ่มาก
เฮ้ย แมวเหมียวเหมียืว
ห ม นุ่ม นุ่ม ไม่คาว ปลาไม่คาว
บายบายเด็กๆหาจบ
เรานำเนื้อปลาไป ล้างมะนาวไม่คาวเลย
เพื่ออะไรอ่ะ ฮะ
อืม
อ่ามันดับไปเลย
อืม ดูหัวปลากระพง หัวปลากระพง
อะไรอ่ะ
หัวใหญ่ๆเลย
ขอไข่ โอ้ยมึง
อืม ข้าวสักหน่อย กินตะกับเขาบอกไม่ดีเลยเป็นตาลขโมย
อ่านั่งดูดีๆนอนดูจะนั่งดู
มา นี่เลย อืม ต้องหน่อย
มามึงถือให้ ให้มึงถือปะ ให้มึงถือ
ดูแต่ละชิ้น ดูเนื้อปลาแต่ละชิ้นเนี่ย
ไฟ รถไฟใต้หลุม
นุ่มฟูฟูนุ่มเลยเนี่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 ยอยากให้คนได้ลองกินด้วยกันจริงๆเลย
รถไฟใต้หลุม
อืม อ่า
สีอะไร
อืม
องุ่น สีฟ้า
คีบไม่ได้ชิ้นใหญ่เรายังคีบไม่ได้อีกว้าว
บอลลูน
ว้าว
บอลลูน
ว้าวอะ ว้าว
บอลลูน
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ให้ทุกคนได้กลืนน้ำลายเล่นๆใครอยากกินไปที่ตลาดไปซื้อมาทำเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดี